มาออกแล้ว ขณะนี้ข้าวผัดปูเป็นตัวนำ ขณะนี้ กินใบเล่เป็นตัวนำข้าวผัดปูเป็นตัวที่สอง มังกรชัยที่สาม ที่โค้งป้ายเก้าข้าวผัดปูเป็นตัวนำกินใบเล่เป็นตัวที่สองทองทวีที่สาม ที่ป้ายแปด ข้าวผัดปูเป็นตัวนำอยู่กินใบเล่เป็นตัวที่สอง ทองทวีที่สามวาเลนติโนที่สี่ ที่โค้งป้ายเจ็ด ข้าวผัดปูเป็นตัวนำอยู่ติดตามด้วยทองทวี ถัดไปเป็นคุณกำพล กินใบเล่และ ล็อกเก็ตเบล ที่ป้ายหกจะออกทางตรง ข้าวผัดปูเป็นตัวนำอยู่ คุณกำพลเริ่มแรงขึ้นมาเป็นตัวที่สอง ทองทวีที่สามขณะนี้ข้าวผัดปูเป็นตัวนำ ขณะนี้ข้าวผัดปูเป็นตัวนำอยู่ติดตามด้วยทองทวีและ คุณกำพล มาออกแล้ว ขณะนี้ข้าวผัดปูเป็นตัวนำ ขณะนี้ กินใบเล่เป็นตัวนำข้าวผัดปูเป็นตัวที่สอง มังกรชัยที่สาม ที่โค้งป้ายเก้าข้าวผัดปูเป็นตัวนำ กินใบเล่เป็นตัวที่สองทองทวีที่สาม ที่ป้ายแปด ข้าวผัดปูเป็นตัวนำอยู่กินใบเล่เป็นตัวที่สอง ทองทวีที่สามวาเลนติโนที่สี่ ที่โค้งป้ายเจ็ด ข้าวผัดปูเป็นตัวนำอยู่ติดตามด้วยทองทวี ถัดไปเป็นคุณกำพล กินใบเล่และ ล็อกเก็ตเบล ที่ป้ายหกจะออกทางตรง ข้าวผัดปูเป็นตัวนำอยู่ คุณกำพลเริ่มแรงขึ้นมาเป็นตัวที่สอง ทองทวีที่สามขณะนี้ข้าวผัดปูเป็นตัวนำ ขณะนี้ข้าวผัดปูเป็นตัวนำอยู่ติดตามด้วยทองทวีและ คุณกำพล